คลิปเสียงปริศนาผู้ชายโผล่บอกเอาเพื่อนมานี่ก่อนแตงโมนิดาหันหน้าหนี เรียกได้ว่ายังคงคาใจใครหลายๆคนสำหรับข่าวการเสียชีวิตแตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยากลางดึกของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนจะพบร่างแตงโมนิดา ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ทนทุว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือไม่ เพราะหลายๆคนรับไม่ได้กับการจากไปของนักแสดงสาว รวมถึงแก๊งเพื่อนทั้ง 5 คนที่ได้ไปล่องเรือด้วยกันต่างก็โดนจับพิรุธต่างๆหลังไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับ บททางเจ้าหน้าที่ แต่ล่าสุดนักสืบโซเชียลยังไม่ยอมวางมือง่ายๆเมื่อได้นำคลิปสุดท้ายแตงโมนิดาบนเรือไปทำการแยกเสียง ซึ่งมีชาวเน็ตที่ได้ยินเสียงบทสนทนาไปในทิศทางเดียวกันว่าเสียงผู้ชายปริศนาโผล่พูดขึ้นเน่ว่า เอาเพื่อนมานี่หนูและในคลิปแตงโมนิดาที่กำลังร้องเพลงก็หันหน้าหนีจากนั้นก็มีคนได้ยินแตงโมนิดา พูดว่าดูความเก่งของตูนะตูใช้หลอดมัดและได้ยินเสียงผู้หญิงแทรกขึ้นมาว่าโมเมงพูดยาก ทั้งนี้หลังจากที่คลิปได้เผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายอาทิเช่น มีคนพูดแบบนั้นจริงๆชัดมากด้วยค่ะมันได้ยินชัดมากกบถ้าใครไม่ได้ยินคือไปพบแพทย์หูตาจมูกได้เลยไม่อเนหูอาจหนวกจังหวะที่เสียงผู้ช่วย พูดคุณแตงโมหันหน้าหนีแล้วหาเรื่องอื่นคุยเลยคลิปนี้ชัดสุดที่ฟังมาเลยเพราะชัดแบบไม่ได้ใส่หูฟัง